นี่นะคะสิบล้อดั้มเราเก็บงานมาอย่างสวยเลยค่ะพี่หยุดดูคลิปนี้ก่อนนะคะ ว่าเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ นี่นะคะเป็น ISUZU FXZ 360 แรงม้าปี 58 ค่ะ นี่เลยโคตรสวยเก็บงานมาทั้งคันเลยไปดูเลยนะคะ ว่ามีตรงส่วนไหนบ้างไปนี่นะคะ เราทำสีกระจังมาแบบสวยๆเลยค่ะพี่นี่เป็นลายสวยๆเลยยังแค่นั้นยังไม่พอนะคะ เรามีหนวดกุ้งด้วยเป็นของตกแต่งเลยค่ะ แค่นั้นยังไม่พอนะพี่เรามีกระจกแบบนาซาทั้งสองฝั่งเลยสวยมากเลยค่ะพี่ขาไปเดี๋ยวเรามาดูตรงล้อกันนะคะ ตรงนี้นะคะเราก็จะมีการแต่งแบบโครเมียมด้วยนะคะ นี่เลย นี่คือล้อของเรานะคะ สวยมากเลยค่ะนี่กระทะล้อนี่ทำมาใหม่แล้วของใหม่เลยยางนี่ใหม่ทั้งหมดทั้งคัน10เส้นเลยค่ะพี่ขา เดี๋ยวเราจะไปดูเลขไมล์กันนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นภายในของเขานะคะ พวกคอนโซลค่ะนี่แค่แบบว่าถ้าล้างทำความสะอาดก็คือสวยเช็คกระเดแล้วค่ะนี่นะคะ ไมล์ของเขานะคะจะอยู่ที่ 790,000ค่ะสูงนิดนึงนะคะ เดี๋ยวโดยรวมคือสวยๆเลยค่ะของคนขับนะคะ หนังนี่ยังดีๆอยู่เลยนะคะ ไม่ขาดไม่ลุ่ยนะ อันนี้ก็จะเป็นเบาะข้างหลังนะคะ มีความกว้างนะคะ ประมาณนี้เลย เรามาดูภายนอกกันต่อเลยนะคะ ก็จะมาบอกตัวสเปคกระบะกันนะคะ แล้วก็ตัวของเครื่องค่ะนี่นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ การใช้งานนี้ปกติค่ะคัสซีไม่บวมนะคะนี่และเป็นของอู่สหกิจด้วยค่ะพี่ ตัวนี้นะคะเราทำมาทั้งหมดเลยค่ะ ตัวกระบะนะคะ เก็บสีมาเรียบร้อยแล้ว และตัวดำนะคะ เป็นขาตั๊กแตนค่ะพี่คะสเปคของกระบะเขานะคะ
ยาว 6.2 ค่ะ
สูง 2.3 ค่ะ และก็กว้าง 2.55 ค่ะพี่ดูเลย นี่ สวยๆเลยนะคะ และนี่นะคะก็คือกระทะใหม่แล้วนะคะแล้วกระทะใหม่ยางใหม่10เส้นแบบสวยๆล่องลึกๆเลยนะคะแหนบนี่ยังดีๆอยู่เลยค่ะพี่ เรามาวนดูตัวรถกันเลยนะนี่สวยๆเลยเราเก็บมาให้หมดเลยนะคะดูตรงนี้นะคะ ยังไม่พอแค่นั้นนะพี่เรามีตัวจุกลูกด้วยนะคะ ก็คือตัวพ่วงลูกค่ะ อันนี้คือดีตรงที่ว่าเราไม่ต้องไปทำใหม่เลยค่ะพี่ถ้าทำใหม่นะคะ ประมาณ 5-6 หมื่นเลยค่ะพี่ค่ะ นี่พ่วงลูกได้นะคะพี่นี่ ลำสวยๆเลย ชมรอบรถนะคะ ดัมคันนี้นะคะหนูเปิดอยู่ที่ 1,970,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ ห้ามพลาดกันนะคะพี่เพราะเราจัดโปรลดล้างสต็อกทั้งลานเลยค่ะยังไม่พอแค่นั้นนะคะถ้ามาจองกับเราหน้างานลุ้นรับรางวัลใหญ่หน้างานไปเลยค่ะถ้าใครสนใจนะคะโทรได้ที่เบอร์ 081-373-9793 ได้เลยค่ะ KUM ซื้อขายครบจบในที่เดียวค่ะแล้วเจอกันนะคะ